วันนี้เราจะทำหมูผัดซอสเทอริยากิที่เป็นเมนูโปรดของแพรวเลยค่ะ เครื่องปรุงก็มี หมู แป้งมัน น้ำตาล ซอสหอยนางรม แล้วก็คิโคแมนของเราค่ะ เริ่มแรกเราก็หมักหมูด้วยน้ำมันหอยนะคะ คลุกเคล้าหมูกับน้ำมันหอยให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ละลายแป้งมันในน้ำค่ะ เมนูนี้เนี่ยเราจะใช้น้ำแทนน้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่คุณคิคูแมน และน้ำตาลลงไปตามใจชอบเลยค่ะ หลังจากได้รสที่ชอบแล้วก็ใส่น้ำแป้งมันลงไปค่ะ แล้วตามด้วยเนื้อหมูค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่านะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการให้มีน้ำซอส แล้วก็เติมเครื่องปรุงลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมน้ำซอสมันมากมายขนาดนี้ เดี๋ยวตอนเสิร์ฟจะได้รู้กันค่ะ เราจะใช้แม่พิมพ์ทำข้าวปั้นสำหรับการเสิร์ฟข้าวครั้งนี้ค่ะ
ทำไมอะพี่ ฟังไม่ได้ยินแต่อ่านปากได้ค่ะ อะไรอะ
แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ที่ทำไปเมื่อกี้เนี่ยเสิร์ฟได้2ที่เลยนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มายองเนสค่ะ แล้วก็มีผักกาดด้วย เป็นเมนูหมูผัดเทอริยากิที่ healthy มากๆเลยนะคะ แล้วก็ถูกหลักการกินตามธรรมชาติด้วยค่ะ นั่นก็คือเราควรที่จะมีผักนะคะ 50% ค่ะ แล้วอีก 25% ก็เป็นเรื่องของข้าวกับเนื้อสัตว์ค่ะ ถ้ากินอย่างนี้ได้ทุกวันเนี่ย รับรองหุ่นดีสวยน่ารักแน่นอนค่ะ วันนี้แพรวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ บ๊ายบายค่ะ